สวัสดีครับผมพบกับผม TALLMAN Phantasm อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาทำคลิปเกี่ยวกับ Marvel Super War ที่เกี่ยวกับเอ่อการเล่น Black Panther ของ Marvel Super War นะครับ ซึ่งผมอยากจะเล่นตัวนี้เพื่อไว้อาลัยให้กับ Chadwick Boseman นักแสดง Black Panther ที่ถือว่าเป็นที่น่าจดจำและเป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งโลก ก็คลิปนี้เพื่อจะไว้อาลัยให้กับเขา ผมก็จะเล่นให้คนดู ผมค่อนข้างจะเล่นป่าไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ แต่ผมสัญญาว่าจะพยายามเล่นให้ดีที่สุด รู้สึกแบบ ผมรู้สึกเสียใจมาก ถ้าท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องผม แล้วก็ไปดูในเกมได้เลยครับ
ที่เป็นตัวท่านนะครับ เป็น Marvel Super War ซึ่งเป็นการเล่น Black Panther เพื่อไว้อาลัยกับ Chadwick Boseman นะครับ ซึ่งผมไม่ค่อยเล่นป่าเท่าไหร่ ผมอาจจะเล่นกากก็ขอกราบอภัยให้กับคนดูทั้งหลายด้วยนะครับ เอาละครับ ผมเริ่มเกมแล้ว ผมต้องฟาร์มป่าก่อน เกมนี้ผมจะไม่ขอพูดอะไรมากนะครับ อาจจะเล่นกากหรือแพ้ก็ขอกราบอภัย แต่สำหรับคลิปนี้ผมเล่นเพื่อไว้อาลัยให้กับเขาจริงๆนะครับ จะพยายามให้ถึงที่สุด
Assemble.
รู้สึกเขาจะมาแย่งป่า ผมต้องป่า โอ้โห รู้สึกทีมผมจะค่อนข้างเป็นงานเนี่ยมาช่วย ตอนนี้ผมกำลังฟาร์มป่าเรื่อยๆครับ ฟาร์มนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆ ครับพยายามเล่นให้ดีที่สุดครับสำหรับเกมนี้ นี่ผมกำลังฟาร์มไปเรื่อยๆครับ สำหรับ Black Panther ผมว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายครับ แล้วก็ผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมผมไม่ได้เล่น Marvel Super War มานานแล้วนะครับ เหตุผลเลยคือเกมมันค่อนข้างสมดุลยังไม่เท่าไหร่ครับ แล้วแบบกฎกติกายังแบบ ยังควบคุมไม่ได้เข้าที่เท่าไหร่ครับ ยังแบบเอ่อปรับสมดุลไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว ระบบลงโทษยังไม่ค่อยร้ายแรง เรียกว่าไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่จริงครับบทลงโทษสำหรับเกมนี้ ทำให้เกิดพวกเกรียนหรือพวก เอ่อก่อกวนมาเล่นเกมนี้ทำให้แบบหมดสนุกได้ครับ ถ้าคนมืออาชีพเล่นเกมนี้มันก็สบายๆครับ ยังไงก็ชนะสบายถึงออกทั้งทีมก็ตาม แต่อย่างนี้ผมว่ามันไม่ไหวจริงครับ ครั้งล่าสุดที่ผมเล่นก็คือ ทีมผมออกหนึ่งทีมฝั่งตรงข้ามออกหนึ่ง ก็ถือว่าลำบากพอสมควรครับ
First K O.
รู้สึกเราเราได้ทีมผมได้เปิดคิวเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มต่อเพื่อเอาอัพ ulti ให้ได้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับช่องผมได้ครับ ผมจะพยายามเล่นให้สุดความสามารถของผม ถึงผมจะเล่นป่าค่อนข้างเรียกว่ากากทุกเกมเลยครับ เกมนี้ผมก็คงจะกากครับ หลังจากที่ลองมาโดนด่าเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะไปช่วยฮัก
Protect Allied turret.
รู้สึกตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงมากครับ
An enemy hero has been defeated.
โกงที่ว่ามันชุบชีวิตตัวเองได้ครับ มันโหดขนาดไหน
An enemy hero has been defeated.
เรียบร้อยครับ
Retreat. Protect Allied hero has been defeated.
รู้สึกทีมรอบนี้เขาแบบหิวเกินไปครับทำให้ผมฆ่าได้สบายๆ
An enemy hero has been defeated.
ตอนนี้ผมพยายามเล่นเต็มที่เพื่อฟาบาท จะไม่พยายามไม่ให้แพ้ให้ได้ครับ ผมถือว่าชอบนักแสดงคนนี้คนหนึ่งครับ
Protect Allied turret.
เพราะ เขาเล่นดีมาก ตอนที่รู้ทราบข่าวก็ใจหายเหมือนกันครับ ที่เขาได้เสียชีวิตไปแล้วสำหรับ chadwick boseman เออ ผมจะอัพเอาทอง ช่วงนี้จนครับ จนทั้งชีวิตจริงทั้งในเกมเลย รู้สึกทีมผมค่อนข้างจะเป็นงานมากเลย หนีทันนะครับ ฟาร์มต่อ ฟาร์ม ก็ถือว่าเป็นตัวป่าที่เล่นง่าย ไม่มีอะไรยากครับ รู้สึกทีมผมเขาบวกแล้ว ต้องเข้าสักหน่อย
Protect Allied turret.
ป่าเข้ามา
Retreat.
เราจะพยายามเล่นให้ถึงที่สุดครับ รู้สึกแบล็คแพนเทอร์ก็เป็นตัวที่ ผมถือว่าเขาเก่งระดับหนึ่ง
An allied hero has been defeated.
ไม่ได้น่าเกลียดอะไร เล่นง่ายสำหรับการฟาร์มป่าเริ่มต้นนะ
Protect allied turret.
ถ้าผมฟาร์มป่าไม่ถูกใจก็กราบขออภัยคนดูทุกท่าน
Protect
ด้วยครับ
allied turret.
รู้สึกเขาจะพยายามอยู่แต่ในบ้านครับ
Protect allied turret.
แทนติหนีเลยครับ โดนแทง เขาว่าข้างนี้ไวครับเกมนี้
An allied hero has been defeated.
โอ้
An enemy turret has been destroyed.
เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มต่อ
An enemy victory streak.
ผมต้องหนีแล้ว
Shut down.
ไม่ไหว
Victory streak. Protect allied turret. Victory streak. An ally hero has been defeated. An allied turret has been destroyed.
ผมต้องไปไปฟาร์มต่อแล้ว เพื่อเพิ่มเลือด
Protect allied turret. An allied turret has been destroyed. An enemy hero has been defeated. Rampage! An allied turret has been destroyed.
ตัวนี้ถือว่าโหดมากกับอดัมวอลล็อก ตอนนี้ผมหนีแล้ว เกมนี้ถือว่ายาก
Enemy hero has been defeated.
ตอนนี้ผมกำลังสู้เต็มที่ครับโอ้โห
An enemy hero has been defeated.
เกมพลิกได้ครับเกมนี้พลิกเยอะด้วย
An enemy hero has been defeated.
โอ้ยเขาตีเซเทอร์ซะแล้ว
Allied
ไม่รู้จะไหวป่ะเนี่ย
An allied turret has been destroyed.
เกมนี้สู้เต็มที่ครับ ทีมผมบุกไปแล้ว โอ้
Incredible Allied turret.
เมดบุก จากลูกเกมแล้วไม่น่าจะไหว
An allied hero has been defeated.
ไม่ไหวจริงครับ
Legendary! An enemy hero has been defeated. Allied turret. An enemy hero has been defeated. An allied turret has been destroyed.
แต่ทุกอย่างมันพลิกได้เสมอครับ
An allied hero has been defeated.
พยายามเล่นเต็มที่ แล้วครับ โอ้ย
An allied hero has been defeated. An allied turret is under attack. An allied turret has been destroyed. An allied turret is under attack.
เมดเมดทีมผมค่อนข้างจะแหลมเกิน
Legendary! Double K O. Legendary!
Protect allied turret. An allied turret is under attack.
ไม่ต้องเก็บรวบถึงผมเกมผมนี่ถึงกลับมาพลิกได้
Protect an allied turret is under attack. An allied turret has been destroyed.
Do not let them divide.
Assemble. An enemy hero has been defeated.
หนึ่ง
My sword will cleave your soul.
An allied turret is under attack. An allied hero has been defeated.
ตอนนี้เมจผมไม่รู้ไปไหนของเขา แล้วผมต้องไปบวก
I rise in fire. Flame is mine.
An allied hero has been defeated.
เกมนี้ท่าทางจบยาก
An allied turret is under attack. Narcissist. Rampage.
อดัมวอลล็อกยังเป็นตัวที่อันตราย
An enemy hero has been defeated. An allied hero has been defeated.
ร้อย
An enemy hero has been defeated. Double K O.
ป้อมยิงนี้ค่อนข้างแรงจริงๆ ตอนนี้ใช้เกมตีพลิกผันครับ มีโอกาสรีบจบแล้วครับ
An enemy turret has been destroyed.
Wakanda Forever ครับ
An enemy turret has been destroyed. An enemy turret has been destroyed.
ดูแล้วจบยาก จบยาก ไม่ไหว ไม่ไหว มาดับล็อกแม่งแรงมาก ทั้งแรงทั้งอึด
Amazing!
ทีมผมดีมากอะ
Nice assist.
ผมเนี่ย ผมกากไปเลย
Nice assist. Attack. Triple K O! Victory streak!
แต่ดูแล้วไม่ไหวครับ ไม่ไหวต้องถอย ฮักผมก็ไม่รู้ทำอะไรครับ
An enemy hero has been defeated.
ขโมยป่ามา
Shut down. Eight. Assemble. Shut down.
ที่เขาขึ้นหมดแล้ว เมทผมแหลมอีกแล้วครับ
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
ไม่ไหวไม่ไหว
An allied hero has been defeated.
ต้องบอกเพื่อนถอย
Retreat.
ดูแล้วมันไม่ไหว
An allied hero has been defeated.
โอ้
Protect allied turret. K O.
เกมอุตส่าห์พลิกได้ครับ
Victory streak. An allied turret is under attack. An allied turret has been destroyed. Victory streak.
โอ้ผมไม่ไหวไม่ไหว
Allied turret is under attack. Rampage.
An allied turret has been destroyed.
ดูจากรูปเกมผมไม่ไหวจริงโอ้โห บุกเต็มกำลังครับ
Nice assist.
เกมนี้มีสิทธิ์ชนะได้อยู่ครับ
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
I in fire to claim what is mine. I would honor my ancestors.
ตอนนี้ผมรีบฟาร์มรีบฟาร์มฟาร์มโอ้เกมตึงเกิน
You see the clock, but it is the will that matters. Will cleave your soul.
An allied hero has been defeated.
โอ้โห ไม่ไหวจริงครับโอ้เขามีทั้งเซเทอร์มีอะไรครบเลย
Double K O.
โอ้
Shut down.
ผมก็พยายามเล่นเต็มที่แล้ว
Protect allied turret.
ดูจากรูปเกมผมแพ้ครับ
An allied hero has been defeated.
แต่ผมจะไม่ยอมกดยอมแพ้
An allied hero has been defeated.
แพ้ก็คือผม ยอมโดนตีบ้านแตกดีกว่าแพ้
Allied turret. An allied hero has been defeated.
แพ้แบบกดยอม แพ้
Protect allied turret.
ตามรูปเกมครับผมแพ้ พยายามแล้วครับ รู้สึกว่าหลังจากผมลองเล่น Black Panther รอบนี้คือดีที่สุดในทุกรอบที่ผมเล่นครับผมก็อยู่ประมาณที่สองบอลไวทีนเขาเล่นโอเคมากครับ แต่ละคนเล่นดียกเว้นเอ่อมีเมจสองด้วย ทีมเขาค่อนข้างมีตัวค่อนข้างโกง มีอดัมวอลล็อก มีแอนเจลที่ท้ายเกมค่อนข้างจะโหดทำให้เกมนี้ผมแพ้ไป ผมต้องขอโทษให้ทำให้ฟาบาท พ่ายแพ้ แต่ฟาบาทจะอยู่ในใจผม ผมเล่นอย่างเต็มที่แล้วครับ ตั้งแต่เล่นมา ผมไม่ค่อยเล่นป่าเท่าไหร่ แล้วก็สำหรับเกมนี้ เล่นเต็มที่แล้ว เพื่อไว้อาลัยให้กับฟาบาท ขอให้ chadwick boseman เป็นราชาอยู่บนสวรรค์ พวกเราจะจดจำเขาไปตลอดชีวิตครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เกมนี้เอ่ออาจจะไม่เห็นอีกนานครับ เพราะ เกมยังไม่มีการปรับปรุงอะไรเท่าไหร่ ยังมีแบบบางคนก็ออกหรือเกรียนมั่ง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้ผมก็ขออภัยด้วยเรื่องจากเสียงเกมมันค่อนข้างกระตุกมาก เสียงผมก็ค่อนข้างชัดอยู่ ผมเลยก็ต้อง ขออภัยจริง ขอกราบ ขออภัยกับที่หน้าที่ แล้วก็ chadwick boseman คือนักแสดงที่อยู่ในดวงใจผม และผมชอบเขา เขาใจบุญอะไรอย่างนี้ เขาจะเป็นราชาของเราตลอดไปครับ หลังจากนี้ผมก็จะขอลาแบบ วากันดาแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ Wakanda Forever ครับ
Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come, come and fly away with me. Come and fly away.